สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Money Daily ค่ะ ประจำเช้าของวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
เช้าวันนี้ปัจจัยการลงทุนจากต่างประเทศเป็นไปในทิศทางบวกอย่างต่อเนื่องนะครับในสหรัฐเมื่อคืนนี้เนี่ยดาวโจนส์พุ่งต่อเนื่องเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ จุดนะครับเป็นการปรับเพิ่มขึ้นในวันเดียวที่สูงที่สุดนับตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมนะครับที่สำคัญ NASDAQ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ยังแรงต่อเนื่องนะครับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยียังคงได้รับความสนใจจากนักลงทุน
อืม ค่ะ
นอกจากนี้หุ้นกลุ่มวัฏจักรนะครับที่ถือว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงเชิงเศรษฐกิจเนี่ยที่ต้องกินต้องใช้นะครับก็ได้รับแรงซื้อเข้ามาหนาแน่นเช่นเดียวกับหุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคนะครับส่วนในยุโรปเนี่ยก็มีปัจจัยเชิงบวกต่อเนื่องนะครับรับรู้ข่าวสารดัชนีภาคการผลิตของสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทำให้ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจฟื้นกลับคืนมานะครับดัชนีหุ้นหลายตลาดในยุโรปปรับตัวสูงขึ้นและที่สำคัญเองช่วงกลางเดือนนี้นะครับจะมีการประชุมธนาคารกลางของหลายๆประเทศนะครับคาดหวังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะออกมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคธุรกิจและก็ภาคประชาชนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเริ่มมีทิศทางของการขยับแข็งค่านะคะ อาจจะกดดันทำให้สกุลเงินในโซนยุโรปหรือแม้กระทั่งราคาทองคำนั้นอ่อนตัวลงมา ส่วนบรรยากาศการลงทุนในฝากฝั่งของตลาดหุ้นในโซนเอเชียก็สามารถที่จะยืนอยู่ในแดนบวกได้แหละค่ะ
ครับ
ถึงแม้ว่าจะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่อาจมาออกมาแบบเหมือนกับว่าลื่นไถลลงมาเล็กน้อยเนี่ยนะคะ
ครับ
โดย พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของจีนนั้นประกาศออกมาเดือนล่าสุดอยู่ที่ ห้าสิบสี่ หลังจากที่เดือนก่อนหน้าอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสี่จุดหนึ่ง นะคะท่ามกลางตัวเลขที่มีการรายงานว่าณปัจจุบันนั้นนักลงทุนต่างชาติมีการขายสุทธิในตลาดหุ้นโซนเอเชียกว่า สามพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาละค่ะ ดังนั้นบรรยากาศการซื้อขายนะคะ ตลอดทั้งวันนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณอาภาพรแสวงพักผู้อำนวยการบริหารฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ใหม่ครับในเชิงของภาคการลงทุนตลาดหุ้นไทยนะครับเหมือนว่าปัจจัยจากทางสบสออกมาหลากหลายชุดมาตรการจริงๆนะครับถ้าเกิดมองถึงเรื่องของปัจจัยจากต่างประเทศด้วยวันนี้ประเมินเซนติเมนต์หุ้นไทยเช้าวันนี้ยังไงบ้างครับ
คือเช้าวันนี้เนี่ย sentiment ดีขึ้นนะคะ มองว่าโดยภาพรวมเนี่ยจากปัจจัยต่างๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยเป็นบวก เพราะว่าตัวเศรษฐกิจโลกนะคะก็ผ่านจุดต่ำสุดไปละตอน คิว สอง รวมถึงเศรษฐกิจไทยด้วย เราก็ค่อยๆฟื้นตัวมา เราเห็น พี เอ็ม ไอ ภาคผลิตของแต่ละประเทศ แล้วก็การผลิตบ้านเราก็ดีขึ้น เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบกลับไปดีมากๆเหมือนก่อนโควิดนะคะ ก็คงต้องใช้เวลา
ครับ
แล้วก็ในส่วนของทางการไทยเองก็กำลังจะออกมาตรการกระตุ้นใช้จ่ายจ้างงานแล้วก็ท่องเที่ยว ซึ่งอันนี้คิดว่าจะช่วย หนุนเรื่องของเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สี่ เพราะว่ามาตรการเก่าเนี่ยมันเหมือนกับจะหมดอายุแล้ว มันก็ต้องต่อยอดโมเมนตัมต่อ ก็เลยออกชุดใหม่เข้ามาเพื่อที่จะให้
ครับ
คิว สี่ เนี่ยยังไปต่อได้ค่ะ
ค่ะ
อืมฮึ
ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ นักลงทุนก็อาจจะเหมือนกับว่าลืมปัจจัยเรื่องของการเมืองไปหรือเปล่านะคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยอยากจะถามให้มั่นใจค่ะว่าณปัจจุบันนี้ปัจจัยด้านการเมืองกับน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นไทย เราให้น้ำหนักความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ
คือมากขึ้นต้องบอกว่ามากขึ้น
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีปัจจัยนี้ ไม่ได้ให้น้ำหนักกับปัจจัยนี้มากนักนะคะ แต่พอมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงต่างๆ แล้วก็ล่าสุดก็มีเรื่องของการลาออกของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้ก็ยังต้องเฟ้นหาท่านใหม่เข้ามาแทนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็ทำให้เอ่อเรียกว่ายังมีความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเมืองบ้านเรา แล้วก็การเมืองในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างสหรัฐกับจีน คือสหรัฐกับจีนเนี่ยมันมีทั้งความขัดแย้งทั้งเศรษฐกิจและการเมือง แล้วก็ประเทศอื่นๆเนี่ยมันก็ก็เลยยังเป็นปัจจัยที่ยัง
ครับ
มีน้ำหนักความเสี่ยงที่เราจะต้องติดตามกันต่อค่ะ
ครับภายใต้ภาวะความเสี่ยงทั้งปัจจัยภายในประเทศแบบนี้รวมถึงปัจจัยจากต่างประเทศที่อาจจะเป็นเชิงบวกนะครับเราจะชั่งน้ำหนักกันยังไงดีแล้วก็กรอบความเคลื่อนไหวที่น่าจะเกิดขึ้นในวันนี้ซึ่งเป็นวันทำการสุดท้ายก่อนที่เราจะหยุดยาวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็คิดว่าต้อง เอ่อ สำหรับระยะสั้นมากเนี่ยเราคงต้องใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคเข้ามาช่วยด้วยนะคะ
ครับ
โดยปัจจุบันเนี่ยทาง ดี บี เอส เราให้แนวฟิลเตอร์ของตลาดเอาไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า จุดนะคะคือถ้ายืนเหนือระดับนี้ได้หรือวันนี้ปิดเหนือ
ครับ
หนึ่งสามหนึ่งห้า ได้เนี่ยก็มีโอกาสจะขึ้นไปข้างบนที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หรืออีกแนวหนึ่ง หนึ่งสามสี่ศูนย์ นี่ก็คือพูดเผื่อถึงวีคหน้าด้วย แต่ถ้าต่ำกว่าฟิลเตอร์ที่ว่าก็อาจจะถอยมา
อืมฮึ
หนึ่งพันสามร้อยหรืออาจจะรั่วลงไปถึง
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบค่ะ
โอ้
อืมตอนนี้เราให้น้ำหนักของการย่อตัวลงมาทะลุระดับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย จุดนี้มีมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็เรียกว่ามี มี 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 มีความเสี่ยงมากขึ้น
ค่ะ
เว้นซะแต่ว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นที่เข้ามาเรียกว่าหนุนแรงๆ อาทิเช่นเรื่องของตัว
ค่ะ
รัฐมนตรีคลังคนใหม่ที่เข้า
ครับ
อืม
มาสมมติว่าเป็นได้
อ๋อ
ได้ ได้แล้ว แล้วเป็นคนที่ทุกคนแบบว่าแฮปปี้ คนส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ
แฮปปี้ อ่า อันนี้ก็จะน่าจะกระตุ้นได้บ้างค่ะ
ครับคือตอนนี้ข่าวคราวเรื่องของกระแสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านใหม่นี่ก็มีมาสองกระแส ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการดันคนในจากทางคณะรัฐมนตรีเองนะครับขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีซะเองแล้วก็อาจจะมีการจัดสรรภายในกับอีกแนวทางหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการนำคนนอกผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรงส่วนนี้เองเนี่ยภาคของตลาดทุนค่อนข้างที่จะตอบรับแนวทางไหนมากกว่ากันนะฮะ
เราคิดว่าจริงๆแล้วเอ่อเขาสนใจว่าคนที่จะมาเนี่ยมีความรู้ความสามารถแล้วก็จะนำพาประเทศให้ฟื้นฟูได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่า
ครับ
ส่วนแหล่งที่มาเนี่ยคงคงไม่ไม่ถึงกับโฟกัสมากแต่โฟกัสที่ตัวบุคคลมากกว่า
ค่ะ
ครับ
นะพี่ว่าอืม
อืมฮึ
ค่ะ ดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะคะ กรอบการเคลื่อนไหวก็ยังดูจำกัดอยู่ upside ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยทะลุไปไหนไกลนะคะ เราจะวางแผนการลงทุนแล้วก็ช็อปหุ้นข้ามสัปดาห์แบบนี้นะคะ หรือว่าตลอดทั้งเดือนนี้ยังไงดีคะ
คือเราก็คิดว่าช่วงเนี้ยถ้าถ้าพอร์ตลงทุนเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยู่อยู่บนแบบห้าสิบห้าสิบเอ๊ะจะไปข้างบนหรือจะลงข้างล่าง
ค่ะ
เราก็อาจจะไปโฟกัสตัวที่เรียกว่ามี story เป็นบวกอันที่หนึ่งอันที่สองก็คืออาจจะไปดูตัวที่หวือหวาน้อยหน่อยแต่มีปันผลดีนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ถ้าตัวที่มี story บวกตอนนี้ก็คือถ้าเกี่ยวเนื่องกับตัว iPhone ห้าจี ที่จะเปิดตัวเดือนตุลานี้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะมียอดขายคึกคักใน คิว สี่ เนี่ยก็จะมีหุ้นที่เกี่ยวข้องเอ่อที่เราคิดว่าน่าสนใจก็คือตัว Synnex ที่เขาเอ่อได้รับผลดีจากเรื่องของตัวเปิดตัว iPhone ห้าจี นี้ด้วยนะคะราคาเป้าหมายเนี่ยเราให้ไว้ที่
ครับ
สิบห้าจุดห้า ส่วนตัวที่เป็นปันผลสูงและไม่หวือหวามากมีให้เลือกคือหนึ่งถ้าเป็น Infrastructure Fund เราเลือกเป็น ดี ไอ เอฟ กับ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ ซึ่งสองตัวนี้เรามองว่ายังมีความมั่นคงแล้วก็ปันผลดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
ดิฟอยู่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ที เอฟ เอฟไอ
โอ้
เอฟ อยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ
ครับ ก็เป็นสองแนวทางที่น่าจะเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับส่วนถ้าเกิดนักลงทุนที่อยากจะช็อปหุ้นระยะยาวบ้างครับณขณะนี้เองถ้าเกิดจังหวะที่ราคามีการดาวน์ลงมาควรจะมีตัวไหนที่สามารถที่จะลงทุนได้บ้างครับ
ค่ะ
คือช็อปยาวเนี่ยมันต้องค่อยๆซื้อทีละไม้ คือต้องซื้อแบบหลายไม้
ครับ
เพราะเรายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว Index เนี่ยจะมี downside ต่ำไปกว่า หนึ่งพันสามร้อย แค่ไหน เนื่องจากว่าอันที่หนึ่งคือโควิดยังไม่จบ แล้วเราไม่รู้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะสามารถที่จะฟื้นตัวได้ดีต่อเนื่องเอ่อแค่ไหนอย่างไร ประเด็นความเสี่ยงเรื่องโควิดมันอยู่อีกอันหนึ่งไม่ใช่แค่ว่าวัคซีนอาจจะช้ากว่าที่คิด
ครับ
อาจจะมีเรื่องของตัวโคโรนาไวรัสกลายพันธุ์ ซึ่งตอนนี้มันเริ่ม
ค่ะ
ครับ
มีแล้วอืมว่าคนป่วยเป็นโควิดหายแล้วกลับมาเป็นอีก
อ๋อ
แต่เป็นจากไวรัสสายพันธุ์อีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่อันเดิม
อืมค่ะ
อืมฮึ
เออเพราะนั้นคือลงทุนยาวอ่ะจริงๆก็คือโฟกัสที่ sector หลัก หุ้นตัวใหญ่ๆที่มั่นคงนั่นแหละ
ครับ
แต่กลยุทธ์คือต้องซื้อหลายไม้ อย่า
ค่ะ
อืมฮึ
เพิ่งผลีผลามหมดหน้าตักในคราวเดียว
อา
อื
ค่ะพี่ใหม่คะ
ม
อย่างนี้ต้องถามเลยนะคะ หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่าง เอส ที จี ที ร่วงลงไปก็เวลาร่วงก็ร่วงแรงนะคะ เวลาขึ้นก็ขึ้นแรง แนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ เพราะว่าวันนี้ติด most active อันดับที่หนึ่งด้วยนะคะ
คือเอาเป็นว่ากรอบการเคลื่อนไหวเขาเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างด้านล่าง
ค่ะ
คือเวลาถอยก็คือประมาณ หกสิบห้า ข้างบนกรอบใกล้สุดก็คือแถวแถวแปดสิบ
ค่ะ
เราคิดว่าขึ้นไปตรงกรอบบน
อ๋อ
ใกล้ๆกรอบบนอาจจะขายก่อน
ครับ
แล้วก็ถอยลงมาก็ค่อยรับเพิ่ม เพราะว่าจริงๆ สตอรี่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับโควิดเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ยังขายได้ แต่ความเสี่ยงของเขาคือมีวัคซีนเมื่อไหร่เนี่ยพี่ว่าคนอาจจะ
อ๋อ
เอ่อ มองว่า เอ๊ะ เขาอาจจะไม่ได้ดี
มันจะจบไหม
เออไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อน
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่มี
เออ
มีโควิดเนี่ย เขาก็ได้อานิสงส์อย่างมากไง
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ถามถึงหุ้นที่เกาะกับกระแสข่าวคราวจากทางสบสบ้างครับ มาตรการแจกเงิน สามพัน บาทที่จะใช้จ่ายในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับ จะมีการเอื้อต่อหุ้นกลุ่มค้าปลีกได้มากน้อยขนาดไหนครับ
คือตอนนี้มันยังไม่ชัด เพราะว่าเมื่อ
ค่ะ
อืมฮึ
วานนี้ที่เขาถามกันว่า เอ๊ะ แล้วพวก convenience store
อา
พวก เอ่อ modern trade พวกนี้
ครับ
ค่ะ
จะได้ ได้เข้าร่วมด้วยไหม เขาก็ยังไม่ได้ตอบว่าได้หรือไม่ได้ ก็คงต้องรอดู
อืมฮึ
แต่อย่างไรก็ตามพี่คิดว่า เอ่อ อย่าง เอ่อ ตัว ซี พี โอ โอสถสภาหรือว่าตัว
ครับ
บี เจ ซี เนี่ย
อ่า
ถ้าท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยคึกคักขึ้นเนี่ย พวกนี้ก็จะได้ประโยชน์อยู่แล้ว เพราะว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยก็จะมีการซื้ออาหาร
อืมฮึ ครับ
ขนมหรือว่าเครื่องดื่มจากร้านสะดวกซื้อ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นก็จะได้ประโยชน์ โอสถสภาก็ได้ บีเจ
ค่ะ
ซี ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ
อา ค่ะได้เลยค่ะ
อืมครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ะ
เรียกว่าเจาะลึกรายละเอียดนะคะสำหรับภาพรวมการลงทุนนะคะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเองเนี่ยสามารถวางแผนการลงทุนได้นะคะ
อืม
ข้ามสัปดาห์เลย เพราะว่าจะเป็นวันหยุดยาวในช่วงของวันหยุดชดเชยวันสงกรานต์นะคะ แล้วก็มองบรรยากาศการลงทุนเนี่ยต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นไทย จะหม่งก็คือหม่งสักประมาณหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ
อืม
เนี่ยมันก็ไม่ผ่านสักทีนะคะ
ครับ
แต่ว่าจุดแนวรับเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ก็ทดสอบหลายครั้งเหมือนกัน ถ้าหากว่ามองแล้วมันมีโอกาสที่จะขึ้น หรือจะลงก็ได้เพียงแต่ว่ารอดูปัจจัยสนับสนุนใหม่เท่านั้นเองอืม
ปัจจัยที่พี่ใหม่แนะนำช่วงนี้นะครับก็เน้นหุ้นกลุ่มที่มีปัจจัยเฉพาะตัวอย่างเช่น
ค่ะ
Synnex นะครับเรื่องของการเปิด iPhone ห้าจี ที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ยอดคำสั่งซื้อน่าจะเยอะแน่นอนแฟนคลับก็รอกันอยู่นะฮะหรือว่าอีกหนึ่งแนวทางก็คือการใช้กองทุน
อา ใช่ค่ะ
Infra Fund นะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งแนวทางที่ทำให้ผลตอบแทนได้รับในรูปแบบเงินปันผลที่น่าสนใจนะครับมีการแนะนำ
ค่ะ
ดี ไอ เอฟ กันมานะครับ
ค่ะ
Return ถือว่า yield เนี่ยสูงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับ
ค่ะ
ขณะที่หุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้นะครับมีหลากหลายตัวนะครับทางกสิกรไทยแนะนำศุภาลัยนะครับ เอ เอส แอล แนะนำ พี ที อี พี นะครับศูนย์ฟินิเซียแนะนำ พี ที จี ครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรามีเรื่องราวนะคะ ทางเลือกการลงทุนมาฝากกันนะคะ ดูซิว่าเราจะต้องเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนประเภทไหนกันบ้างค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง รายการนะคะ ทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่าน เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ นะคะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเรา Money and Banking ที วี ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ คุณธงชัย คุณพลวัฒน์น้องชวนันท์นะคะ แล้วก็คุณโรจน์อยู่กับเราด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ค่ะ
มาดูกันถึงเรื่องของแนวโน้มการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเงินการเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามีการใช้เทคโนโลยีที่น่าสนใจมาใช้ในการเปิดบัญชีที่อำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับล่าสุดนี้บรรดาธนาคารพาณิชย์ก็ได้มีการร่วมมือกับทางกลต.ใช้ระบบ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับในการเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นซึ่งอำนวยความสะดวกได้อย่างมากทีเดียวครับ รายละเอียดดังกล่าวนะครับได้รับการเปิดเผยมาจากธนาคารกสิกรไทยซึ่งได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ทดสอบโครงการการเปิดบัญชีลงทุนออนไลน์และยืนยันตัวตนด้วย เอ็น ดี ไอ ดี นะครับหรือว่า National Digital ไอ ดี ตามนโยบายการพัฒนาตลาดทุนยุคดิจิทัลของทางสำนักงานกลต.ซึ่งทางบล.กสิกรไทยเนี่ยเริ่มทดสอบให้บริการลูกค้าของธนาคารกสิกรไทยที่เคยถ่ายรูปใบหน้าเพื่อใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้านะครับสำหรับการยืนยันตัวตนกับธนาคารมาแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยใช้สำหรับการเปิดบัญชีลงทุนหลักทรัพย์ผ่านทาง K plus ภายใต้ Regulatory Sandbox นะครับของธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับทำยังไงก็คือเปิดบัญชีลงทุนได้อย่างรวดเร็วปลอดภัยสูงสุดประหยัดเวลาด้วยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเปิดบัญชีที่สำคัญสามารถเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ได้ทันทีด้วยนะครับทางนี้คาดการณ์ว่าสัดส่วนธุรกรรมการซื้อขายหุ้นบนช่องทางออนไลน์จะเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกรรมทั้งหมดในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็ถือว่ามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับธุรกรรมการซื้อขายหุ้นผ่านช่องทางออนไลน์
ค่ะ ส่วนทางด้านของช่วงเวลาที่เหลือของปีนะคะ คุณผู้ชมอาจจะต้องมีการจัดสรรพอร์ตการลงทุนนะคะ หลังจากที่อาจจะได้กำไรในหลาย ๆ สินทรัพย์มาแล้วนะคะ โดยมุมมองของบลจ Principal นั้นระบุบอกว่าแนวโน้มการลงทุนในช่วงที่เหลือของปีกองรีทยังมีความน่าสนใจในการลงทุนละค่ะโดยล่าสุดนะคะ บลจ Principal แนะนำการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ เน้นกระจายการลงทุนด้วยกลยุทธ์ Stay Invest Stay Diversify แนะนำให้ปรับพอร์ตการลงทุนด้วยการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนใน REIT และก็ Infrastructure Fund ค่ะ หลังจากที่ราคานั้นปรับตัวขึ้นช้ากว่าหุ้นนะคะ คาดหวังอัตราผลตอบแทนที่ระดับ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ แนะนำกองทุน Principal Property Income D หรือ Principal iProp D ซึ่งกองทุนนี้จะกระจุกตัวในกลุ่มอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งถ้าหากว่ามีปัจจัยลบที่ส่งผลกระทบต่อการลงทุน ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมาก โดยมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลังนะคะ อยู่ที่ สี่จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดัชนีอ้างอิงที่ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กองทุนเปิด Principal Property Income เพื่อการเลี้ยงชีพนะคะ หรือว่า Principal iProp เอ็ม เอฟ นะคะ อัตราผลตอบแทนย้อนหลังอยู่ที่ สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบดัชนีอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ถือเป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจนะครับให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยแล้วก็ภายใต้ภาวะโควิดช่วงต้นๆปีที่ผ่านมาราคาลงไปเยอะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
และตอนนี้อาจจะขึ้นช้ากว่าหุ้นกลุ่มอื่นๆนะครับสำหรับเรื่องของ
อ่า
REIT แล้วก็กลุ่มที่เป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
Infra Fund นะครับ
ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าแล้วนะครับการเปิดตัวงานมหกรรม MoneyExpo ระยองนะครับโปรโมชั่นเด็ดๆวันนี้เรานำมาฝากกันเช่นเคยช่วงหน้าติดตามกันครับ
เตรียมตัวให้พร้อมรู้ทุกขั้นตอนเทคนิคและวิธีการกับทุกสัญญาณการลงทุน หุ้น ทอง กองทุน เราจะอัปเดตทุกสถานการณ์สำคัญไว้ที่นี่ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทุกวันพุธที่ สอง และพุธที่ สี่ ของเดือน แล้วมาอัปเดตกันนะคะ
พรุ่งนี้แล้วนะครับเปิดฉากมหกรรมการเงิน MoneyExpo ระยองนะครับวันนี้เรานำโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับผู้บริหารที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับก็คือทางคุณวีระนงค์จิระนครผู้ตระกูลรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบุคคลธนกิจธนาคารซิตี้แบงก์ประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้องถามเลยนะคะ เพราะว่าที่บูธของ Citibank เองคึกคักนะคะ เป็นประจำเลย วันนี้เนี่ยนะคะ เราเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะไปร่วมงานในวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดระยอง เตรียมขนอะไรไปบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านสู่งาน MoneyExpo ที่จังหวัดระยองนะคะ
ค่ะ
ในปีนี้ Citi ก็มีโอกาสร่วมงานเหมือนเช่นเคย โดยเราเตรียมผลิตภัณฑ์การเงินต่างๆ
ค่ะ
พร้อมกับโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากมาย
ครับ
เพื่อให้ลูกค้านะคะ คราวนี้ Citi ก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าสนใจบัตรเครดิต หรือสินเชื่อรวมถึงการลงทุนด้วยนะคะ แล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำแนะนำที่บูธค่ะ คราวนี้ในส่วนของบัตรเครดิตนั้นเนี่ยเราก็จะมีบัตรเครดิตหลากหลายอย่างที่ทราบนะคะ ที่จะตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลย
ครับ
คราวนี้ถ้าสำหรับลูกค้าที่เน้นความคุ้มค่าและชอบรับเครดิตเงินคืนนะคะ เราก็จะมีบัตรเครดิต Citi Cashback ซึ่งจะมอบเงินคืน
อืมฮึ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับยอดใช้จ่ายปกติ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้จ่ายที่ Grab ร้านบูธและวัตสันนะคะ
ครับ
คราวนี้ถ้าสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบสะสมคะแนน ซึ่งอันนี้ก็เยอะมากเลยนะคะ ดิฉันก็ขอแนะนำบัตรเครดิต Citi Reward ซึ่งจะมอบคะแนนสูงสุดถึง
อืมฮึ
ห้า เท่าสำหรับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ครับ
ที่ทำให้การสะสมได้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็คะแนนนี้ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะ ซึ่งสามารถเอาไปแลกเป็นรางวัลต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผ่าน Citi Line Connect หรือเว็บไซต์ของ Citi ก็ได้นะคะรวมถึงแลกเป็นการซื้อสินค้าบริการร้านค้าที่ร่วมรายการได้อย่างสะดวกสบายผ่าน เอส เอ็ม เอส ด้วย คราวนี้นอกจากนี้เนี่ยเราก็อย่างที่ทราบเราก็จะมีบัตรเครดิตร่วมกับพันธมิตรต่างๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีทั้งแมคโครซึ่งเป็นบัตรเครดิตใบเดียวเลยนะคะในประเทศที่ลูกค้าสามารถใช้ช้อปปิ้งที่ร้านแมคโครได้ และแถมยังได้สะสมคะแนนอีกด้วย
ครับ
ถ้าลูกค้าที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยเราก็จะมีบัตรเครดิต Lazada ซึ่งก็จะมอบส่วนลด ทุกเดือนเลยนะคะ แล้วก็มอบคะแนนสะสมสิบเท่าอีกด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังหนีไม่พ้นนะคะ เราก็มีบัตร Grab ด้วย ซึ่ง
อืม
ถ้าสำหรับลูกค้าที่ชอบใช้บริการ Grab อยู่แล้วเนี่ย ก็จะดีมากเลย เพราะว่าจะได้คะแนนสะสมถึงสิบเท่า
โอ้
สำหรับทุกยอดใช้จ่ายใน Grab เลยนะคะ อันนี้ยังไม่หมดนะคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ย
เยอะแยะมากมาย <chuckles> ครับ
ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีสินเชื่อนะคะ
ครับ
สินเชื่อเนี่ยเรา จะมีทั้งสินเชื่อที่เป็นวงเงินหมุนเวียน หรือที่เราเรียกกันว่าบัตรกดเงินสดที่ ทุกคนอาจจะทราบที่ชื่อว่า Ready Credit
ค่ะ
ครับ
อันนี้เราให้วงเงินให้ถึง ห้า เท่าของรายได้ต่อเดือนเลย ซึ่งลูกค้าสามารถใช้กดเงินสดได้จากตู้
ค่ะ
เอ ที เอ็ม ทุกธนาคาร โดยไม่มีค่าธรรมเนียม นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ที่จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับ
สามรอบบัญชีแรก แล้วก็พร้อมของกำนัลสำหรับผู้สมัครใหม่ด้วย
ค่ะ อืม
ครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจเรื่องสินเชื่อบุคคลเนี่ยซิตี้
ค่ะ
อือฮึ
ก็จะมีมา มามามาด้วยนะคะซึ่งลูกค้าสามารถที่จะเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุด
ครับ
หกสิบ เดือนนะคะ
อือฮึ
นอกจากนี้ยังสามารถที่จะรวมหนี้ที่มีจากบัตรอื่นๆเยอะแยะไปหมดเนี่ยมารวมเป็นที่เดียวกันเพื่อลดภาระการชำระต่อเดือนได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษที่ลูกค้าสามารถที่จะ เลือกสมัครได้ตามความต้องการ นอกเหนือจากนี้ก็แน่นอนในงานนี้เนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมนะคะที่จะให้คำปรึกษาอย่าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อและยังมีเรื่องเวลด้วยนะคะแล้วก็จะมีของกำนัลพิเศษแจกเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ยื่นใบสมัครในงานด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับใครที่สนใจนี้ต้องห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดค่ะ
ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะคะ ร่วมกับหลากหลายบริษัทพันธมิตรชั้นนำนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้สิทธิประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า
คืองานแบบนี้ถือว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งจังหวัดหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
ถือว่าใครที่อยู่ในพื้นที่ไม่ใช่แค่พี่น้องชาวระยองเท่านั้นครับ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดข้างเคียงก็ไปได้เพราะว่า
ใช่ค่ะ
product ดีๆแบบนี้ถือว่าจัดเต็มจริงๆสำหรับงาน MoneyExpo ระยองครั้งนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ
ครับ
หยุดยาวเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ สามารถที่จะทำการบ้านเรื่องราวของการลงทุนได้ แล้ววันเสาร์นะคะ เรามีงานสัมมนาออนไลน์ เข้าไปในแฟนเพจ Facebook ของเรานะคะ Money and Banking ที วี การเงินธนาคารรวมไปถึง MoneyExpo ออนไลน์ได้แล้วค่ะ ฝากเอาไว้บ่ายสองเจอกันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ